สวัสดีครับ สวัสดี FC ของเช้าวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 ครับ มื้อนี้บ่าวดินพาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะดงครับ มานำกันสามคนครับ บ่าวดิน น้องบอยนะครับ แล้วก็น้องเมฆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิได้เห็ดบ่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลูกให้หลานด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดกอแดงครับ เห็ดกอแดงพี่น้อง เสียงนกเขาฮ้องวอนๆ ว่าเป็นตาแล้งไปหนาเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่พ่นดอกงามๆ เลยครับ ปิ้งตำแจ่วแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ ครับ เห็ดไข่ครับ แขกดอกนึงครับ แปงขาใหญ่ๆ ครับ <laughs> มื้อนี้พ้อสองดอกพี่น้อง เห็ดปวกแดง เบิ่งนะครับ พ้อตัวใดก็เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นให้สองดอกก็เอาสองดอกครับ มาพี่น้องครับ บ่าวดินพ้อเห็ดปวกตาบใหญ่พี่น้องพุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เลยครับ มีดอกจุ่มๆ กำลังพ่นครับพี่นี่ นี่ครับ ดอกกำลังพ่นครับนี่ เอ้ย มีสองดอกนี่บ่ เห็ดปวกตาบส่วนมากเพิ่นจะบ่ออกหลายดอกนะครับ เดี๋ยวบ่าวดินเอาก่อนครับ อุ้ย พี่น้อง ปาด ขาบักใหญ่เลยครับพี่น้อง บุ้ย พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่ ดอกเดียวก็แจ่วแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ดอกนึงพี่น้อง บุ้ย ขาพี่น้อง ขา พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง อันโปมือบ่าวดินติดพลาสเตอร์ไว้ เพราะว่าเกี่ยวบาดมือเกือบนิ้วโป้ขาดครับเมื่อวานนี่ บาดแบบเลิกเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เกี่ยวหญ้าให้งัวครับ ก็เลยเอาพลาสเตอร์ปิดไว้ครับ เห็ดปวกตาบอีกแล้วครับ หนึ่งดอกบักใหญ่เลย โอ้ย เกิดหม่องละดอกพี่น้อง เกิดหม่องละดอกละดอกครับ พุ้นน่ะ แจ่วแซ่บๆ ครับ ปวกแดงสามดอกพี่น้อง บานเบิดละครับพี่น้องครับ บานจนคูออกเบิดละครับ อ๋อ ครับ ผึ้งเข้าดงครับ ดอกสวยๆ เลยครับ ไข่เขียวดอกหนึ่งครับ นะครับ ผึ้งแขกดอกหนึ่งครับ ครับผม ผึ้งแขกครับ ผึ้งไข่ดอกหนึ่งครับ โอ้ ลงโค้งเลยพี่น้องครับ ครับ เปิดเห็ดผึ้งไข่ดอกนี้พี่น้องครับ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องครับ ครับผม เห็ดก็เริ่มบ่มีแล้วครับ เริ่มวายแล้วพี่น้อง มื้ออื่นบ่าวดินสิเข้าไปเก็บหน่อไม้ไร่นะครับ หน่อไม้ไร่กำลังออกนะครับ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งเห็ดอีกมื้อหนึ่งนะครับผม เห็ดปวกหยังน้อพี่น้อง ดอกเดียว เห็ดปวกแดงดอกเดียว โอ้ย อึดมาอยากแท้มื้อนี้ นะครับ ครับผมพี่น้องครับ บ่าวดินกะมาฮอดรถแล้วครับ มื้อนี้ก็ถือว่ามาเลาะเบิ่งนะครับ เป็นมื้อซ้ำมื้อเก็บรายละเอียดของดงนี่นะครับ กะเห็ดกะบ่ค่อยมีแล้วครับพี่น้อง กะต้องรออีกรอบใหม่นะครับ บ่าวดินบ่าวบอยนะครับ พร้อมน้องๆ ลูกหลานของบ้านฮอยดินนะครับ มื้ออื่นก็สิเข้าดงไร่ เพราะว่าดงไร่บ่ทันได้เข้าจักเทื่อ ดงหน่อไม้ไร่พี่น้อง รู้สึกว่าเพิ่นสิเริ่มออกแล้วครับ บ่าวดินก็สิไปหาหน่อไม้ไร่มื้ออื่นนะครับ หน่อไม้ไร่หน่องามๆ นะครับ แกงแซ่บๆ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ผลงานก็บ่ได้หลายครับ ได้พอแกง บ่าวดินไปพ้อเห็ดปวกตาบนะครับ จุ่มหนึ่งนะครับ หกดอก เจ็ดดอกนะครับพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ เห็ดปวกตาบดอกใหญ่ๆ ตุ่มๆ พอได้แกง พอได้ป่นครับพี่น้อง กะนะครับ เห็ดกะต้องรออีกรอบใหม่นะครับ กะคงสิบ่ว่าลูกหลานเนาะครับ เพราะว่ามากะ ผู้ใดก็อยากได้อยากได้กินนะครับ มาเบิ่งแล้วบ่มีกะว่าบ่มีครับพี่น้อง กะถือว่าได้อยากได้กินสามคนรวมกันนะครับ ได้แกงใหญ่ๆ พุ้นล่ะพี่น้องครับ สามคนรวมกันนะครับ ขอบคุณอีพ่ออีแม่ ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พี่น้องทางฝั่งลาวนำ แล้วก็เอื้อยอ้ายชายหญิงน้องนุ่งสู่ผู้สู่คน ที่ไปสู้ชีวิต ที่ไปมีครอบครัวอยู่ทางต่างแดนต่างประเทศเด้อ จากบ้านเมืองนอน จากพ่อจากแม่ จากคนที่ลูกฮัก จากคนที่เจ้าของฮักครับ ไปสู้ชีวิตอยู่ทางต่างแดนนะครับ เบิ่งวิถีชีวิตของลูกหลานนะครับ บ้านฮอยดิน แล้วก็บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน น้องเมฆ น้องไอ้ เจนที่อีสานพาเลาะ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อสานฝันให้ลูกหลานบ้านน้อยๆ สามหลังไปฮอดฝันให้เด้อครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะครับ ร่ำรวยสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ